เราหมักมาแล้วใช่ไหมฮะ
หมักมาแล้วครับ
หมักมาแล้วเนาะไม่มีใส่ผงใส่แป้งอะไรเลย
ครับผม
ครับ
เย็นๆหน่อยเนาะ นะ กับแก้มนะโอ้เด็ดมาก
แกมเด็ดมากนะ
เดี๋ยวเข่าไม้ก็นะพี่เด้อ อ่าลองทำใหม่สิ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านปากเป็ดทอดนะครับ นี่นะ พิกัดตลาดคลองถมพระสมุทรเจดีย์นะ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ทำไมวันนี้มีแต่แบงค์พัน
อ๋อทางร้านก็จะมีนะครับปากเป็ดทอดสิบบาทนะครับชิ้นละสิบบาท นี่ครับ เออไปทอดร้อนๆเลยนะหน้าร้านเลยนะ ร้านนี้เดิมทีเป็นเอ่อเป็นปลาทอดนะครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นปากเป็ดทอดนะครับร้านนี้นะครับ ปากเป็ดทอดนี่มาขายวันไหนมาครับตอนนี้
วันอังคารกับวันศุกร์ครับสองวันครับปกติเหมือนกับปลาไข่
ครับตอนนี้ยัง ตอนตอนนี้ยังขายเป็นปากเป็ดทอดอยู่นะ
ครับผม
ครับ ปกติเป็นปลาทอดนะครับ
ปกติจะเป็นปลาไข่ทอด
ครับเป็นปลาไข่ทอดนะครับครับ
เอา
เอ่อ ร้านนี้เคยมาถ่ายไปแล้วนะครับ ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะพี่
ก็ประมาณสามโมงครับสามโมงถึงสองทุ่ม
สามโมงถึงสองทุ่มนะครับอืมมาอุดหนุนก็ได้นะครับ ลงเยอะไหมครับวันนี้ปากเป็ด
ก็วันนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบโลครับ
เจ็ดสิบโลนะฮะอืมนะครับ อันนี้เป็น อ่าทางร้านของพี่เองหรือว่าไปรับมาครับ
อ๋อเป็นปากที่ว่าออกมาจาก นี่ครับก็ได้ราคานี้ปกติคือราคามันจะสูงกว่านี้
อ๋อปกติราคาสูงกว่านี้
ครับผม
โอ้ตามหลักจะมาขายปากละสิบบาทไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
อันนี้คือผมขายเป็ดย่างไงแล้วผมก็ตัดไว้
ครับ
ครับผมก็
อ๋อก็คือร้านด้านข้างนู่นใช่ไหมฮะ
ครับผม ร้านเดียวกันครับ
อ๋อครับร้านเดียวกัน มีมีเป็ดด้วยนะครับเป็ดย่างเนาะ
ครับผมเป็ดย่างครับมีหยกเป็ดย่างครับ
ครับมีหยกเป็ดย่างนะฮะ เดี๋ยวไปดูเป็ดนะฮะ โอ้นี่ครับเป็ดย่างครับ
อ๋อ น้องคนที่มาขายปลามาขายปลาเผาใช่ไหม
เป็ดย่างนี่ขายตัวเท่าไหร่ครับแม่ค้าครับ
ตัวละสี่ร้อยแปดสิบจ้า
อ๋อสี่ร้อยแปดสิบนะครับ
ไซส์ใหญ่เลยสามโล
แล้ววันนี้นะฮะ
อันนี้สี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ สี่สิบบาท
ถ้าเป็นกล่องใหญ่โลละพิเศษหกสิบบาท
กล่องใหญ่หกสิบบาทนะครับ
จ้า
นี่
อันนี้จะร้อยห้าสิบบาท
อืมอันนี้เป็นครึ่งตัวเหรอครับหรือว่าเสี้ยวอ๋อเสี้ยวใหญ่นะ
เสี้ยวหนึ่งค่ะเสี้ยวใหญ่ ถ้าครึ่งตัวจะอย่างนี้เลยสองสี่
ครับ อันนี้สองร้อยสี่
ใช่ค่ะ
สองร้อยสี่สิบนะฮะ มีมีคอมีปีนด้วยครับ
ในสลิปค่ะอยู่ในไอ้เนี่ยอะไรแกลเลอรี่
ร้านเป็ดนี่ก็มาขายสองวันเหมือนกันเหรอครับ
ครับ
โอ้
ร้านเดียวกันแหละ
ร้านเดียวกันนะครับ นี่ครับใครมาซื้อเป็ดก็ไปซื้อปากเป็ดทอดได้นะครับ
ร้านเดียวกันแต่คนละคนนะอย่าอย่าจำผิด
<laughs> ร้านเดียวกันแต่คนละคนนะครับ
แล้ว
ตอนนี้ใส่ใส่แมสมาเลยก็มองไม่รู้เลยนะครับว่าใครเป็นใครนะฮะ
ลูกค้าชอบทักผิด
<laughs> ครับลูก
เลือกเลยค่ะพี่ไปไหนดี ถ้าถ้าอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยห้าสิบจ้า เอาอย่างนั้นนะคะ สับน่องมั่งก็ได้น่องอีกเยอะเลย
มี ขิงด้วยนะมีขิงด้วย
เออ มีกับข้าวเดี๋ยว เอาเอาบะหมี่ออกมาเลย
โทษนะครับ
ใช้คนละครึ่งได้ไหมคะ ได้ค่ะสแกนได้เดี๋ยวลูกค้า
ได้ค่ะ
ทางร้านมีคนละครึ่งด้วย
โทษนะครับ
เก็บส่งก่อนนะฮะ
มีดน้อยหน่อยสู
แล้วเอ่อวันวันวันอื่นไม่ขายไหนครับพี่
วันอื่น
ขายแถวรังสิตครับ
เฮ้ยรังสิตเลยเหรอ
ครับผม
โอ้
บ้านแม่ค้าอยู่รังสิตไง
อ๋อบ้านมาขายรังสิตเลยนะฮะโอ้โหมาข้ามฝั่งเลยนะครับ
ใช่
มาไกลมากครับ
ไปทั่วแหละ วันอาทิตย์พี่ก็อยู่สังกะสี
อ๋อ วันอาทิตย์ไปเจอได้
มาสังกะสีพี่ก็ขายอยู่นั่นน่ะ
เป็นนัดของผมใช่ไหม
ใช่ มีทั้งปากเป็ดทั้งเป็ดย่างอยู่ด้วยกันแหละ
โอ้ครับผม ตลาดนัดสังกะสีน่าจะเป็นจังหวัดสมุทรปราการเหมือนกันนะใช่ไหม
น่าจะอะไรนะ บางบางทีเหรอ
บางทีเหรอฮะ ไปอุดหนุนก็ได้นะครับ เข้าเข้าเข้ากี่วันครับตลาดสังกะสี
สังกะสีพี่เข้าวันเดียว
เข้าวันเดียว
ครับ
วันอาทิตย์เหรอฮะ
วันอาทิตย์วันเดียวครับ
ครับแสดงว่าคนเยอะนะวันอาทิตย์นะ
เยอะเยอะมาก
ครับ
ตลาดนั้นคนเยอะ
นี่ครับ
ต้องเย็นๆหน่อยเนาะคนแบบเยอะๆ
ร้อนๆเลย ชุดละหนึ่งร้อยนี่มีกี่ปากครับ
สิบปากครับ
สิบปากนะฮะ หรือว่าใครจะไม่เอาถึงร้อยก็ได้นะฮะ
ได้เอากี่อันก็ได้
ครับ อันนี้เป็นปากช่วงไหนฮะช่วงล่างเนาะ
ช่วงล่างปากติดลิ้นนะครับ
โอ้ปากช่วงล่างครับปากติดลิ้นนะ ปากติดลิ้นเขาก็จะมีเนื้อเยอะนะฮะ นี่ครับ
เลือกเลยจ้าปากละสิบชุดละร้อยจ้ะพี่เอากี่อันได้หมด
นี่
หรือว่าให้หนูจัดให้ก็ได้หรือพี่เลือกเองก็ได้นะเลือกใส่จานได้เลยค่ะ
ไปกินกับน้ำจิ้มแจ่วนะ
ปากละสิบชุดละร้อยเลือกเลยจ้า
เลือกได้เลยไม่เอาถึงร้อยก็ได้
เอากี่อันก็ได้พี่ทานไม่หมดอ่ะ
เอากี่อันก็ได้
กับแก้มนะโอ้เด็ดมาก
กับแก้มเด็ดมากนะ
<laughs> รู้ใจจริงๆใช่ไหม
ตารู้ใจ
ไม่หนูลองแก้มก่อนไงแล้วหนูค่อย มาขายลูกค้าไงพี่
ลองแก้มมือแล้วนะ
ใช
ว่าโอเคนะ
่ เอาของของไหนบอก
อืม อันนี้เราหมักมาแล้วใช่ไหมฮะ
หมักมาแล้วครับ
หมักมาแล้วเนาะ ไม่มีใส่ผงใส่แป้งอะไรเลย
ครับผม
ครับโอ้เป็นเครื่องปรุงนะฮะ
เลือกเอาเลยพี่เลือกเอาเลย โอ้เหลือเหลือเกินด้วยนะเหลือร้อยห้าสิบบาทเลย เอาไปน่ารักก่อน แม่พี่เขาใส่รหัส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่เองดีกว่า เอาเลือกเลยจ้าปากละสิบชุดละร้อยพี่ใส่รหัสให้หนูหน่อย ยังเหลืออยู่นะ
ตอนทอดนี่ต้องใช้ไฟแรงนะครับ
จานละร้อยปากละ
ไฟแรงครับ
ครับต้องใช้ไฟแรงนะ
สิบครับ ร้อนๆพี่มาเลือกเองก็ได้แล้ว
ปากเป็ดยังสดอยู่เลยนะมันต้องใช้เวลานานเนาะ
ครับ
กี่นาทีครับพี่ประมาณ
ประมาณยี่ถึงสามสิบนาทีได้ยี่สิบ
ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะว่าทอดทีละหลายโลเนาะ
ครับผม
เอาเลือกเลยจ้าปากละสิบชุดละร้อย เลือกเองก็ได้เอาเป็นชุดก็ได้พี่ อะไรนะพี่ จ้าร้อยหนึ่งนะพี่นะ ครับผมขอบคุณครับ
หนึ่งร้อยบาท
เลือกเองได้นะพี่นะปากละสิบชุดละร้อยจ้ะเอาแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเลือกใส่จานเองก็ได้พี่ร้อนร้อน แม่ค้าคุณทอดขึ้นเมื่อกี้เลย
เชื่อว่าร้อนมือจับเลยจ้า
ร้อนๆเลยครับ
พี่เขาจับแล้ว
ทอดมือ ทอดมือเสร็จเมื่อกี้นะฮะ
เลือกเองก็ได้พี่
เลือกได้เลย
ครับแปด เก้าพี่เลือกมาให้เดี๋ยวหนูเลี้ยงให้สวยเหมือนกันแหละ ใช่ไหม กับแก้มนะพี่นะเด็ด
แกมใบมะกรูดด้วยนะ
อ่ะเลือกให้จ้าปากละสิบชุดละร้อย มาเลือกเองได้พี่ปากละสิบบาทเอากี่อันก็ได้แล้ว
เลือกได้เลย
เอาไปลองชิมดูสิมันแซ่บหรือเปล่า เลือกเอาเถอะ จ้าเจ็ด เดี๋ยวนะพี่นะแปดจ้ะ เก้าจะครบสิบแล้วพี่แป๊บนึง <laughs> มา สแกนไหมคะไม่เนาะ
ไม่สแกน ร้านนี้รับคนละครึ่งด้วยเหรอฮะ
รับครับรับครับ
เนี่ย
ใช่ใช่สิบแถมจานพี่ <laughs> แต่ถ้าพี่เอาไปทอดเองอ่ะหมักให้พร้อมแล้วเอาไปย่างมันจะได้อีก
อ่า
feel หนึ่งเลย
ครับ
มันจะหอมแล้วนุ่นแถมให้หนึ่งปากถ้าปากสดแล้วหมักให้ด้วยนะ
โอ้
แต่ถ้าแบบทอดอะขอค่าน้ำมันนิดนึงไม่ได้แถมพี่น้ำมันแพงเวอร์
ครับไม่ได้แถม ถ้าถ้าสดแถมหนึ่ง
ใช่สดแถมหนึ่งพี่หมักให้พร้อม
ครับสั่งให้พร้อมนะ
อ่าเอาไปย่างอะไรเงี้ยได้หมด
ครับ
น้ำจิ้มพร้อม
ขายไม่ทอดก็เอาไปย่างนะครับ
ใช่เก็บได้เป็นเดือนนั่นแหละ
ครับ
อ่ะเลือกได้นะลูกค้านะมาเลือกเองก็ได้ปากละสิบชุดละร้อย
อืม
ไม่เลือกก็แบบที่พี่จัดก็ได้นะจ๊ะ ครับผมขอบคุณครับ
อ้าวเปลี่ยนอาชีพเหรอ
เปลี่ยนแล้ว
ฮะ
ฝามันแห้งไหมทอดตอนนี้ไหม
บ่
แม่นแห้งมากเลยได้ฝาตอนเนี้ย
เออ
เลือกเลยจ้ะเลือกเลย อันเนี้ยเด็ดก็ไปเด็ดสิบอกให้
แซ่บบ่
แม่นไม่แจวพร้อมเนี่ย
บ่
คักที่ยังเนี่ย
เออ
ไปแก้มแล้วไปขายแก้มให้มึงแล้วเข้ากัน เลือกเลยจ้ะเลือกเลย
อาจารย์เอาซี ซีหาปาก
ได้เอาจากปากก็ได้สองปากปากเดียวขอยก็ยังขายนะ
บ่
แม่น ลูกค้าถือยางกินไปว่าแสบไปกับกลับมาเอาไว้ อ๋อปากเดียวก็ขายตัว
เออ ให้มันได้อย่างสั้นเนาะ ถ้าน้ำจิ้มรสเด็ดมันก็โอเค
โอ้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บก็ปากอีกทีบอกไง
ปกติ ปกติตามร้านไม่มีนะครับ สิบบาทนะครับอันนี้ขายถูกมากนะครับ
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นปากล่างนะ
เลือกเลยจ้าปากละสิบชุดละร้อยเลยนี่มาเลือกเอาได้แล้ว เลือกเลยกับแก้มกับข้าวยิ่งเข้ากันเลยพี่เอ้ย
เลือกเลยครับ
ได้เลยจ้ามา ปากละสิบชุดละร้อยเลือกเลยจ้า แต่ยินเสียงไหมค่ะเราฟ้ามาเลย เสียบคักนี่วะ จ้าห้าสิบบาท ปากเป็ดทอดจะสิบบาทร้อนๆเลยแล้ว ปากละสิบชุดละร้อย เลือกเอาโลดจ้ะสิบปากพิเศษแถมจาน
งงเลยเท่าไหร่
เลือกมาเลยมันนับให้ไหมจ้ะ
พิเศษนะ พิเศษแถมจานนะ
โอเค
งงเลย
เฮ้ยแต่แม่ค้านับให้ไหมจ้ะลูกค่ะ
สแกนนะคะ
จ้า ใส่นะจ๊ะแต่ว่าถึงไหมเธอมันถึงแดดมันถึงแสงนะ
ใช้เวลานานหน่อยนะการทอดนะ สดนะ
อ่ะเลือกเลยจ้าปากละสิบชุดละเลย กับแก้มกับข้าวกับเหล้ากับเบียร์ทางนี้แล้วพี่แล้ว หกขึ้นมาอย่างจ้าหก เจ็ด แปด เก้ามันขาดเดียวนึงแม่ค้าแซ่ให้พี่แล้วไปแล้ว ร้อยหนึ่งจ้าเอาทุกปากก็ได้ปากละสิบบาทชุดละร้อย สิบปากพิเศษแถมจานลูกค่ะ เดี๋ยวเด้อของเอื่อยเพิ่นคือ เดี๋ยวเข่าไม้กันนะพี่เด้อ อ่าลองทำใหม่สิ เดี๋ยวหนูทำให้ น่าได้ละอย่างเงี้ยต้องปิดตำแหน่งแล้วก็เปิดใหม่แล้วออกจากแอปแล้วก็เข้าใหม่สแกนได้เลยพี่ไม่ต้องปิดเครื่อง ได้ เอไปไหนวะ หาย จ้าไหนไหนโอเคค่ะพี่ นี่จ้าขอบคุณค่ะอันไหนของเจ้าหนานี่บอก อันนี้บอกจ้ะ อันนี้หกปาก สแกนบ่จ้าได้เลยได้เลย เอาสมุนไพรไปนะมันจังแซ่บ เดี๋ยวนะหกสิบ อันนี้จ้ะพี่ คิดถึงแสงอีกปะ อ่ะเลือกเลยจ้าปากละสิบชุดละเลยถึงเขาว่างไหนอยู่เพียง ได้ปะอ่าได้ได้ได้อะ เดี๋ยวเด้อ เอาสามปากละ จ้ะ เอ๊ะเอ๊ะไอคอนโดโทรมาทำไม ของพี่มาแล้วมาแล้วหิวได้เลยจ้า สามสิบบาทลูกค้าขอบคุณค่ะ อ่ะเลือกเลยจ้าปากละสิบชุดละร้อย
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ